อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ Heart of Sport พา Master Hot มาเที่ยวที่ วัด
วัด ช่องเขาผ่าน
<laughs> วัดเขาช่องพานเราจะมาดูอะไรกันครับ
ดูค้างคาว
พูดดังๆค้างคาวจะบินออกมาหากินที่วัดเขาช่องพาน โอ้โห อยู่ที่จังหวัด
อะไรอ่ะ
อ้าวราช
บุรี
บุรีอำเภอโพธาราม นะครับโอ้โห บรรยากาศวัดเขาช่องพาน ภูเขาก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่มันจะมีถ้ำ ให้
แต่พอไม่แต่มันจะมีลูกหนึ่ง
โอเค
หน้าพอ
วัดเขาช่องพาน
มันมีอีกลูกหนึ่งแต่ว่ารถ
แม่ดูก่อนแม่ดูดิคะ เอามีแค่สองลูก ไป โอ๊คจะไปดูอะไร
นี่มันมีบันไดให้เดินขึ้นด้วยเหรอ
แล้วก็ไปยืนถ่ายรูป
โอ้โหค้างคาวเยอะเลยเนี่ยโฮปเห็นไหมค้างคาวตั้งหลายตัวเนี่ย เดินขึ้นบันได
ร้อน
เดินขึ้นบันได โอ้โหค้างคาว
แล้วมันจะเห็นค้างคาวจริงๆ
ก็ตอนเย็นเนี่ยมันถึงจะออกมาหากินไง โอ้มีประวัติวัดเขาช่องพานติดไปอยู่ ไหน
ตัวนั่นมันอยู่ตรงร้าน
นั่นไง
เห็นลิงไหม
นั่นไหม
เออน่ะ มีมังกี้อยู่หนึ่งตัว บอกอันปันอันเปื้อนนี่ มีลิงด้วยนะ
ไปเร็วขึ้นไปดูกัน
มีลิงด้วย
ลิง
เนี่ยลงเนี่ย
มีตัวเดียว
มังกี้ อุ้ยมันไปแล้วโฮป ถ้าอยู่ราชบุรีมันก็จะยึดนะครับ ไอ้มังกี้ตัวนี้โอเคกับรายการ Heart of Sport วันนี้พามา วัดเขาช่องพานอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีเดี๋ยวเราค่อยมาตามดูกันอีกทีนะครับตอน แบทแมนบินออกจากถ้ำ ขอบคุณมากครับพบกันใหม่คลิปถัดไป จิกรี